ท่าพระ กรุงเทพ วันที่ไม่ได้ระบุในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท การกำหนดสมัยผ้าซึ่งอึดอัดใจอยู่แล้วนั้น มามีเหตุทำให้หกขเมนไม่รู้จะไปทางไหนเกิดขึ้นอีก คือ เค้ารื้อหีบผ้าของแม่ออกตาก ไปเห็นเข้าใจหาย มีผ้าเปนหลายอย่าง ที่เคยเข้าใจว่าเปนผ้าครั้งกรุงเก่า แลรัชกาลที่หนึ่งที่สอง แลมีเจ็บปวดจนยังไม่ได้นุ่ง ตราผ้ายังอยู่ ได้คัดส่งมาถวายทอดพระเนตรเปนตัวอย่างบ้างในบัดนี้ จัดเปนหกอย่าง คือ หนึ่ง ผ้านุ่งลายอย่างมีเชิงมีชาย สอง ผ้านุ่งจำลองลายอย่างชนิดมีเชิงมีชาย สาม ผ้านุ่งนอกอย่างปลอมลายอย่างชนิดมีเชิงมีชาย สี่ ผ้านุ่งลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง ห้า ผ้านุ่งจำลองลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง หก ผ้านุ่งนอกอย่างปลอมลายอย่างชนิดมีชายไม่มีเชิง เจ็ด ผ้าห่มนอนจำลองลายอย่างมีเชิงรอบ ฝ่าพระบาทย่อมทรงทราบฐานของแม่อยู่แล้วว่าเปนอย่างไร ที่จะได้รับมฤดกของเก่าแก่ของใครมานั้นไม่มี ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเปนของที่สะสมขึ้นในชั่วตัวทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเปนการแน่ใจที่สุดว่าผ้าเหล่านั้นต้องเปนของในรัชกาลที่สี่ที่ห้าทั้งสิ้น หากจะพลาดเปนของเก่ากว่านั้นก็ได้เพียงเปนรัชกาลที่สาม ซึ่งของครั้งนั้นจะมีตกค้างอยู่ก้นร้านได้ จะเปนหลักทอดพระเนตรเทียบเคียงกับของในหอพระสมุดได้ว่าผิดกันเพียงไร เปนการยากยิ่งเสียจริงแล้ว ที่จะประมาณอายุผ้า ตามทางที่เคยกะสังเกตเอากระบวนผูกลายนั้นไม่ได้เสียแล้ว ดูผ้าลายอย่างที่ส่งตัวอย่างมาถวายนี้ ลายเชิงและชายงามเหมือนผ้าเก่า ที่ส่อให้เห็นว่าเปนรัชกาลที่สี่ แต่ที่ดอกในพื้นผ้าเล็กไปเท่านั้น สันนิษฐานเห็นได้ว่า ก่อนที่จะเขียนอย่างนั้น เอาผ้าเก่ามาดู ลายเชิงลายชายชอบของเก่า แล้วลอกแต่ลายพื้นของเก่า ใหญ่ ไม่ชอบใจตามสมัย จึงให้ช่างเขียนร่นลงเปนเล็กๆ คงจะได้ถ่ายถอนกันต่อๆมาเช่นนี้ทุกสมัย เพราะฉะนั้นจึงเปนการยากที่จะพยากรณ์ให้ถูกได้ในเชิงท่วงทีลาย อย่างที่สังเกตเนื้อหยาบเนื้อละเอียด ก็อาจจะผิดมากเหมือนกัน เมื่อเห็นผ้าของแม่ พาให้นึกขึ้นได้ว่า พระภูษาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า แลสมเด็จพระศรีสุลาลัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระราชทานเกล้ากระหม่อมไว้มีอยู่ จึงเชิญออกมาดู ได้ถวายมาทอดพระเนตรด้วยนี้แล้ว แต่พระภูษาเปนของคัดเอาแต่ที่ดีแล้ว เนื้อยังหยาบลงปานนั้น ผ้าคนชั้นต่ำต้องหยาบยิ่งกว่านั้นมาก ที่ได้ทำนายไปแล้วว่าเป็นผ้าสมัยกรุงเก่าเป็นกองสองกองนั้น เห็นจะผิดเกือบหมด แต่นี้ไปในสลากตรงช่องสมัย คิดจะว่างไว้ก่อน ค่อยตรวจตราไป ต่อแน่ใจจึงลงไปทีละผืนสองผืน จะได้ไม่ผิดเสียกระดาษ ในการที่จะพยากรณ์สมัยผ้า จะต้องหาหลักอื่นประกอบความเป็นมาของผ้า คิดว่าจะเป็นดังนี้ได้หรือไม่ ชั้นที่หนึ่ง ผ้าขาว คือ แรกทำผ้าด้าย คงใช้เนื้อฝ้ายตามปกติก่อน ครั้นนุ่งไป เปื้อนเปรอะ จึงย้อมสีกลบ กลับเห็นเป็นงาม จึงเกิดนุ่งผ้าสีกัน ชั้นที่สอง ผ้าพื้น เกิดจากการย้อมสี เมื่อทอแล้วนั้นไม่สนิท เพราะสีเข้าไปซอกเส้นด้ายไม่ค่อยทั่ว จึงคิดย้อมด้ายเสียก่อนแล้วจึงทอ ชั้นที่สาม ผ้ามีหน้า เกิดจากด้ายที่ย้อมไว้ไม่พอ ผ้าผืนหนึ่งขาดไปหน่อย จึงเอาสีอื่นพุ่งต่อ กลับเห็นงาม จึงเกิดมีชายต่างสีขึ้น ชั้นที่สี่ ผ้าริ้วผ้าตา เกิดจากสลับชายด้าย ก็คิดสลับสีทั้งตัวต่อไป ชั้นที่ห้า ผ้าลาย มีกระบวนทำสามวิธี คือ หนึ่ง ลายปัก คงเกิดจากเย็บ เมื่อตรงด้ายก่ายกันปนตีนกา ก็ทำให้เปนที่ดอกสี่กลีบ เกิดปัญญาซ้ำเติมเข้า ก็เปนดอกสี่กลีบชัด แล้วก็ลามไปเปนดอกหกกลีบ แปดกลีบ เปนใบ เปนก้าน สำเร็จเปนลายเครือไม้ สอง ลายปูม เกิดจากทอด้ายควบ คือ เอาด้ายสีต่างกัน ตะบิดทอด้วยอำนาจความลักลั่น เปนลายไปต่างๆ ทำให้เกิดปัญญา ย้อมด้ายให้ต่างสีกันเปนท่อน ๆ ทอให้เข้าประจบกินเปนลายตามความคิด สาม ลายยก คงเกิดจากผูกด้ายตะกอไม่ตึงเสมอกัน พุ่งกระสวยข้ามไปเส้นหนึ่ง ฤาสองเส้น สามเส้น ก็เกิดวิรุธผุดขึ้นเปนตำหนิ ทำให้เกิดปัญญา คิดยกตะกอให้ลักลั่นอยู่ในบังคับ เลยเปนลายไปตามความคิด ลายสามวิธีนี้อย่างใดจะเกิดก่อนอย่างใดประมาณไม่ถูก ชั้นที่หก ผ้าตีพิมพ์ คงเกิดจากแขกเอาผ้าส่านเข้ามาขาย เห็นงามคล้ายผ้าปักผ้ายก จึงซื้อห่มแทนด้วยไม่ต้องเหนื่อยแรงทำ แต่ยังไม่ค่อยพอใจที่ลายไม่เหมือนผ้าไทยแท้ เจ้าแขกจึงรับอาสาสั่ง ทีแรกเห็นจะเอาผ้ายกผ้าปักส่งไปเปนตัวอย่าง จึงมีผ้าลายเทียมปักเทียมยก อันมีตัวอย่างอยู่ที่หอพระสมุดแล้ว ภายหลังอยากให้งามยิ่งขึ้น จึงเขียนลายตามชอบใจ ไม่ต้องเหมือนปักเหมือนยก สุดแต่ให้งามเต็มใจ ส่งลายนั้นไปเป็นอย่าง ทำเข้ามา ถึงเกิดมีผ้าพิมพ์ลายอย่างขึ้น ผ้าพิมพ์ลายอย่างซึ่งเป็นผ้านุ่ง ตามที่เห็นมาแล้วมีสี่ชนิด คือ หนึ่ง ผ้าท้องแดง มีเชิงลาย มีชายกรวยหลายชั้น แต่เห็นจะมีอีกหลายสี เคยเห็นหนังสือมีว่า ภูษาพื้นตองทองพัน เห็นจะได้แก่ผ้าชนิดนี้ สอง ผ้าท้องลาย มีเชิงมีชายกรวยหลายชั้น สาม. ผ้าท้องลาย มีเชิงแถบ ๆ ชายกรวยชั้นเดียว สี่. ผ้าท้องลาย มีชายกรวยชั้นเดียว ไม่มีเชิง ผ้ากรวยหลายชั้น ที่จะสำหรับผู้ชายนุ่ง ผ้ากรวยชั้นเดียว ที่จะสำหรับผู้หญิงนุ่ง ฤานัยหนึ่ง ผ้ากรวยสามชั้นจะสำหรับนุ่งเวลาออกงานการทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผ้าชายกรวยชั้นเดียว สำหรับนุ่งตามปกติ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็เห็นจะเปนอย่างหลังนี้มากกว่า ผ้าลายอย่างซึ่งเรียกในที่นี้ หมายความจำเพาะผ้าที่เปนลายไทย ผูกงามเข้าแบบแผน เข้าใจว่า เปนของพระเจ้าแผ่นดินหรือผู้มีบรรดาศักดิ์ คัดช่างฝีมือดีทำตัวอย่างสั่ง นอกจากนั้น ยังมีผ้าอีกสองจำพวก จำพวกหนึ่งลายไทย เหมือนกันแต่ไม่งาม ฤาบางทีคลาดเคลื่อน เข้าใจว่าคนอยากได้ผ้าลายอย่างกันมากเข้า แขกก็หาช่างเถื่อนเขียนอย่าง ฤาหาผ้าลายอย่างส่งไปเปนอย่างสั่งเข้ามา ลายจึงทรามไป ในที่นี้จะตั้งชื่อผ้าชนิดนั้นว่า ผ้าเลียนลายอย่าง อีกจำพวกหนึ่งเปนลายแขกปนไทย เข้าใจว่า เจ้าแขกสั่งให้ทำเข้ามาตามเคย ไอ้ที่นอกทำพิมพ์หาย หกตกหล่นเสียบ้าง ทำพุ่งเข้ามาให้ตามที่จำเขาได้ เรียกกันว่า ผ้านอกอย่าง ก็ควรอยู่แล้ว ผ้าเลียนลายอย่าง แลผ้านอกอย่าง ทั้งสองจำพวกนี้มีเหมือนผ้าลายอย่างทุกชนิด เว้นแต่อย่างท้องพัน ถ้าถึงคราวแห่โสกันต์แล้วเอาผ้าขาวดามกัน ผ้าพิมพ์นี้เข้าใจว่าเกิดขึ้นไม่นานนัก รูปภาพในสมุดพระธรรมครั้งกรุงเก่า ยังได้เคยเห็นมีนางบำเรอ นุ่งผ้าตาโถงลงมาจนชั้นกรุงเทพ คนพลเรือนที่มีอายุสูง ก็ยังนุ่งผ้าตะเล็ดงาตะบัวปอก เปนการเจียมตัว ผ้าลายดูจะเปนสำหรับนางใน แลพลเรือนสาวๆเห่อตาม อย่างเช่นทุกวันนี้ คนชั้นผู้ใหญ่ถูกแต่งตะพายแพรแล้วมักจะบ่นตุบตับตุบตับ เปนตัวอย่างให้เห็นได้ว่า ผ้าลายพิมพ์เกิดขึ้นใหม่ ยังไม่ได้ใช้แพร่หลายไปมากนักในชั้นกรุงเก่า บ้านเมืองที่ใกล้เคียง เช่น พม่า มอญ ลาว ก็ไม่ได้ใช้ผ้าพิมพ์อย่างเรา อันนี้เปนลำดับอายุผ้าโดยเดา ตามที่ควรจะเปน แต่ชั้นไหนจะตกอยู่ในราวร้อยปีที่เท่าใด พูดอย่างฝรั่ง ยากที่จะกำหนดลงได้ แต่เห็นจะมีทางจะหาหลักได้บ้าง คือ ตรวจหนังสือเก่าๆ ฝ่าพระบาทได้ทรงมาก บางทีจะทรงช่วยจับหลักประธานได้ เช่น ในหนังสือฝรั่งต่างๆ ที่เขาเขียนครั้งกรุงเก่า เขาคงกล่าวว่าคนนุ่งห่มอย่างไรกันไว้บ้าง ผ้าของแม่ ถ้าผืนใดต้องพระทัย ทรงเห็นเปนประโยชน์ที่จะเก็บไว้เปนตัวอย่างในหอพระสมุด ก็ถวายด้วยความเต็มใจ ที่กรอบขาดนั้นก็เปลี่ยน ที่ส่งขาดมาถวายทอดพระเนตร เพื่อให้เห็นว่าเปนของใหม่ยังไม่ได้นุ่ง แป้งยังอยู่ จึงพาให้กินตัวกรอบไป ที่นุ่งแล้วได้ซักน้ำแล้วอยู่ดีบริบูรณ์ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ